ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำโดยคุณโสภาวรรณ มงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้จัดทำเสื้อของสมาคมขึ้นในรูปแบบใหม่ และได้มอบเป็นของที่ระลึกให้แก่คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนิสิตเก่าดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นของที่ระลึก จัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสมาคมค่ะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง